ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มะละกอค่ะ มะละกอสุกสองลูกนะคะ เราก็เอากล้วยไปให้ญาตินะคะ กล้วยของเราสุกแล้ว เราไปให้ญาติ แล้วญาติก็ให้มะละกอมานะคะ <laughs> เหมือนกับเปลี่ยนกันเนาะ เปลี่ยนกันนะคะ เขาก็มีมะกอ แต่ว่ามะกอเราไม่มี เขาก็ให้มะกอมานะคะ เอามาให้แม่เนาะ แม่ก็ชอบกินมะกอสุกนะคะ เรามีกล้วยเราก็เอาไปให้ เอากล้วยไปให้ญาตินะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆเนี่ย เอามาวางไว้แล้วเขาก็เหลืองสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกให้แม่นะคะ มาผ่ามะละกอปอกมะละกอนะคะเพื่อนๆ กินได้แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ผ่าตอนนี้ก็จะเสียนะคะ มีเม็ดนิดเดียวเองค่ะ เม็ดนิดเดียวเอง เอาเม็ดออกก็ ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่านะคะ เอาเยื่อเขาออกด้วยนะ ท้องผูกก็กินดีนะคะ กินดี แก้ท้องผูกนะคะ มะละกอ ของเรามีต้นน้องดกก็นะคะ ดก ดกแล้วทีนี้สงสัยดกเกิน เขาก็เลย เรียบร้อยนะคะ ไม่เลย ไม่มีมะละกอเลย ไม่มีมะละกอ กินเลยค่ะ เม็ดนิดเดียวนะคะ เม็ด แช่ตู้เย็นไว้ ไม่รู้จะหวานหรือเปล่านะ สีไม่ค่อยน่าจะหวาน เขาบอกว่าหวานแล้วก็ว่าหวานหวานหวาน ลองชิม ว่าหวานหรือเปล่า อืม หวานนิดนึง หวานนิดนึงนะคะ ไม่หวานเยอะเลย ช้ำนะคะ ช้ำ ช้ำแล้วก็ทิ้งไป หวานนิดหน่อย หวานนิดหน่อย แล้วก็ไปหาพันธุ์ หวานหวานมาปลูก มะละกอไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหวานเนาะ ต้องศึกษาดูก่อนนะคะ จะมีมะละกอสำหรับกินสุก มะละกอสำหรับตำส้มเนาะ ก็แยกกันเนาะ ท้องผูกก็ช่วยได้นะคะ ระบบขับถ่าย นี่ก็อีกหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะปอกให้หมดเลยนะ เพราะว่าเอาไว้สุกแล้วเขาก็จะเสียค่ะ งอมเกินก็จะไม่อร่อยนะคะ หวานเม็ดเยอะ อันนี้เม็ดเยอะนะคะ เม็ดเยอะ ไม่ค่อยหวาน ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะ เม็ดได้หนึ่งถ้วยเลย ปอกไว้ให้หมดนะคะ ก็เวลากินข้าวเผ็ดๆแล้วก็มา กินแก้เผ็ดได้ค่ะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นนี่ก็หมดนะคะ อะไรก็หมด ถ้าเราปอกไว้เนาะ ถ้าไม่ปอกไว้ก็อยู่อย่างนั้นนะคะ <laughs> อยู่อย่างนั้นเลย ถ้าไม่ทำก็ไม่หมด เปลือกเขาก็จะเอาไปให้ไก่นะคะ แล้วเราก็เอาใส่กล่องไว้ เรียงใส่กล่องไว้แช่เย็นไว้นะคะ มะกอบ้านเขาดกดกนะคะบ้านญาตินะคะ บ้านเราพอตายไปแล้วก็ไม่มี เราต้องซื้อมาปลูกเอาพันธุ์ ที่หวานหวานมาปลูกใหม่ เดี๋ยวจะเอาพันธุ์ที่หวานหวานแล้วก็พันธุ์ที่เป็นมะกอ ส้มตำโดยเฉพาะนะคะมาปลูกไว้ แล้วก็เอาพันธุ์เขาเนาะเวลาได้ผลผลิตแล้วเนาะ เอาพันธุ์เขาเก็บไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่แอบค่ะเพื่อนๆใส่แอบแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เกินเลยไม่เป็นไรนะคะเรากินเอง เรียงใส่แอบไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นเย็นๆนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย แก้เผ็ดได้เวลากินส้มตำนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยนะคะฝาปิดใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ลูกกลับมาก็ได้กิน ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ